ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ซึ่งจะจัดให้มีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 นะครับ โดยในการเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับกกต.ได้ออกมาเน้นย้ำนะครับว่าไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้า และไม่มีการเลือกตั้งนอกเขต เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับกกต.ได้เน้นย้ำนะครับเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับว่ากฎหมายเนี่ยไม่ได้บัญญัติให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเหมือนกับการเลือกตั้งสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้นเนี่ยในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะสามารถลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 63 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาวันเดียวเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจึงควรเตรียมความพร้อมก่อนการเลือกตั้ง โดยตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 25 วัน ตรวจสอบรายชื่อได้ที่ว่าการอำเภอที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เลือกตั้ง หรือบริเวณใกล้เคียงกับที่เลือกตั้ง และก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 15 วัน ให้ตรวจสอบรายชื่อจากเอกสารที่แจ้งรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมายังเจ้าบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับคุณผู้ชมไปเลือกได้โดยตรงในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ ไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้า ไม่มีการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรนะครับ เพราะว่ากฎหมายเนี่ยไม่ได้กำหนดไว้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ